ครับมาแล้วคู่เอกในรายการนะครับยูนไทยประกันครับ ปะทะกับไก่อ่อนนุชครับ แมตช์นี้ ถือว่าเป็น แมตช์ที่สามตัดสินนะครับ ชิงรางวัลสูงทีเดียวนะครับคู่นี้
บ่บ่ร้อยเดียวเจ้าบ่เคยเจ้า บ่เจ้าบ่เคยมีมันร้อยหนึ่งบ่ ข่อยโทรหาเจ้าข่อยบ่รับ แย่บ่แย่เอามาร้อยหนึ่ง
เอ้ย
บ่มาร้อยหนึ่งก่อน
กรรมการยังไงเนี่ย
ร้อยหนึ่งได้บ่ บ่ได้บ่ต้องเตะ เออเอามา
ตัวไปหาสี่คน
เฮ้ยเขารอดูอยู่นี่
ไปไปเกมมันสะดุดมันไม่มัน ไปหาจับขานอกเอา
ใคร ใครมีปัญหาเดินเข้ามาเลย
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยสองคนนี่ซ้ายขวานี่
ผมมาผมไม่กลัวใครนะผมบอกนะ
ถอนให้เคลียร์เคลียร์หน่อยถอนเคลียร์หน่อย
ผมไม่เคยกลัวใครนะบอกไว้ก่อนนะ
สองต่อศูนย์ครับยูนเสิร์ฟ ที่ซ้ายไปครับ ดูครับแปดสามจังหวะครับ ลากเข้าไป เอาครับยังทันครับไก่ หมาหลัง ไหวไหมครับ ตัดขวาครับยังทันครับสวนมา บ่ายจังหวะสองอีกทีครับ โดนครึ่งครึ่งหลังเท้า
ก้ำกึ่งก้ำกึ่งก็ให้ไปเถอะแบบพวก ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ให้คนเดียวให้คนเดียว
เมื่อกี้มันโดนแปรเมื่อกี้โดนแปรผมเห็น
อ้าว อันนี้ยอมคู่ต่อไปเขาก็ต้องขออีกอ่ะ ขอทุกคู่เลยทีนี้ เขาแปลกการตัดสินหลังเท้า เถียงไม่จบแล้ว
จำก็ยูนเสิร์ฟดิ
ยูนจะจำก็จำ แต่ห้าม ห้ามขออีกนะทีนี้ฟังกรรมการอย่างเดียวเลยเรามันไม่เถียงเลยแล้ว
เหลี่ยมนี้เตะทีไรมีปัญหาทุกที
ก็ต้องคุยกันทีนี้ห้ามเถียงกรรมการอีกแล้วคือคำนั้นจับผิดจะถูก จะผิดจะถูกก็ต้องกรรมการ
สองต่อศูนย์ครับเอาจำใหม่ครับ
จำใหม่
ไปตรงตัวเอาครับไก่ลากมา เอาครับมาหลังครับ ไปหัวเสาแล้วครับยูน
เฮ้ย
สลับขาเพื่อ
โอ้กระโดดเหรอเนี่ยอันนี้คือกระโดดแล้วนะ
ไปหลังครับไก่มา
เจอไก่บ้างเดี๋ยวเจอไก่บ้างเดี๋ยวเจอไก่บ้างเป็นไง
สองลูกสามอยู่ไหน อ๋อหยอด
เจอไก่บ้าง
แตกตอนหลับ เออพ่อดูลูกเลยพ่อ
เออเขาปูแล้วนะ
ศูนย์ต่อสองครับ
ลูก
เสิร์ฟรองเท้าใส่กันนะครับคู่นี้ โอ้โหครับแต้มแรกมาแล้วครับไก่อ่อนนุช
เนี่ยเวลาเขาร้องก็ไม่เล่น แล้วก็บอกว่าไม่พอแบ่ง
หนึ่งต่อสองครับ หน้าขวาครับเอาครับ
เอาแล้วไปแล้วทีนี้
เอา
เมื่อกี้บอกไม่พอแบ่ง
สองเท่ากันครับ
ทีนี้ไม่มีใครเอาเลยเขาร้องฝั่งเหนือเสิร์ฟ
มิจฉาชีพมันเยอะ
เออแล้วยิ่งมิจฉาชีพจับด้วยก็ไม่มีใครกล้าเล่น กลัวฝั่งนี้แพ้ ออก
สองต่อสองครับ
เบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ
ออกครับ
เมื่อกี้เขาร้องไม่เล่นกันหมด
โอ้ยแต่ก็เล่นเล่นไปเลยไอ้ตูไอ้ยูนมัน
สามต่อสองครับ เสิร์ฟตรงตัวไป สวนไปเลยครับจังหวะเดียวเอาครับยังได้อยู่ครับไก่อ่อนนุช ลากเข้ามา มาหลังครับยูนเส
ไปดิไปหรือเปล่าไปดิ
ไปครับ อยู่ในกรอบครับมา ลากเข้ามาหยอดหรือเปล่าไม่หยอดครับ เอายูนวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง ไปซ้าย เอาครับอยู่ที่ความฟิต ยูนเออเฮ้ยนี่ไงขาอ่อนครับ
ใครจะหมด
<laughs> ขาโยนครับฝั่งนี้โยนไปโยนมา
ฝั่งนี้หมดแรงว่ะ
ขาโยกเย่ครับ
ถ้ายังไงก็แปล ลูกเดียวก็ได้มันได้
สองต่อสามครับ เฮ้ยขาอ่อน เอาครับยังไปยังไป
หลังเท้าก็จับดิ
โอ้ยพลิกเน็ตดีครับ
เฮ้ยสามเท่าแล้วเหมือนไหนก็ได้น่ะ
เอาเอาเอาคนนั้นออกไปนี้ไออะไรอะ
เอาใครออกนะ
อะไรไก่ชนดังๆกันอะ
ไก่ชนออกนะบังกล้องออก
บังอะไรยืนอยู่ตรงนี้นี่บังอยู่เหรอเนี่ย โอ้ยยืนตั้งไกล
จับเยอะจับเยอะลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
จับเยอะก็ต้องให้เขาดูเลยดิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอย่าลืม เพจกล้องสายฮานะครับ ฝากติดตามด้วยถ้าครบแสนเมื่อไหร่เดี๋ยวแจก
ห้าหมื่น
โอ้
แจกเงินห้าหมื่น
หากินไงแอดมิน อาศัยเพจเขา
โอ้กูกุ้มใจ เอาลากเข้าไป ไปหลังครับ โยนโยนกระชากวิ่งตัวไปเลยเอาตัววิ่งเลยกระชากลูกสองอ่ะ สามเท่าครับ จังทันครับ โอ้โหวางตรงนี้ครับ สามเท่าครับ อ่าซ้ายมา ไปครับ ไปไปหลังเอาครับไกล ยังไงยังอยู่ในกรอบครับ แข็งหลังมา ยูน ตัดตวัดขวาครับ อือหือนี่ครับ
สวัสดีครับพี่หลังสวัสดีครับ
อ้าวพี่บ้างมาไง มาแทนสมุยเหรอ
บอแล้ว เทคูณน่ะ ไอ้ก็บอกลิบ
เท่คูณ
เขาตีดีอยู่
พี่ป้างกับใครนะ
ไอ้เทไอ้ลิบลิบ
โอ้ย
ลิบลั่นนะครับ
ทางโน้นเด็กมันพื้นไม่ถึงพี่ป้างหรอก
แต่ว่าเขาได้ได้ตีแรงนะ
โอ้เสิร์ฟหยอดลูกนี้ครับ เอาครับไก่อ่อนนุชขึ้นน้ำครับ
เจ้าหมุยหมุยกับท็อป
สี่ต่อสามครับฮะ
แต่หมุยกับท็อปแพ้ไป แพ้ไป
เออ
มันแพ้พืช
พื้นคนละอย่าง
ตีดีอยู่แต่บอกเขาแบบตีดีแต่มันโดนเกี่ยว
ใครใครประกบให้คู่นี้
มัน อ่าพี่ตี ส่งรูปไปให้เขาเขาเสนอไปไงเสนอเราเราไปเขาบอกเขาเขาเตะ เขาบอกเขาเตะ เขาเห็นผู้เฒ่าไหม <laughs> เราเห็นได้ยินมันว่าไง
ทางโน้นเขา ไม่เขาทางโน้นเขาไม่กลัวแล้ว
อืมแต่ว่าพี่ตีก็บอกว่าเขาไม่ได้กลัวเขาไม่ได้กลัวเลย
เงินแค่นี้ไม่มีปัญหาสำหรับเขา
อืม
อันนี้มันจะห่างนี่อยู่นะ
สามต่อห้าครับยูนไทยประกัน ที่ซ้ายครับ มาหลังครับ
มา
สวนครับ ไปหลังครับยูน มาไกล โอ้โหหยอดลูกนี้เนียนครับข้ามไปก่อนสวนมายังเร็วครับ ตัดขวาลูกนี้ครับเป็นแต้มครับ ยูนยูน
ใช่ต้องไป
ยูน
ต้องไปหลังก่อน
อย่าลืมลูกไปหัวเสาอ่ะโดดสูงๆแล้วแตะหยอดตรงนั้นมั่ง ให้ให้เขาระแวงมั่ง
ไปหลังก่อนดีแล้วไปหลังก่อนแล้วก็ค่อยค่อย
สี่ต่อห้าครับ
ว่าเหตุงานไง
มากับไก่
ว่าบุเลิกมาก
แข็งหลังอย่างเดียวครับตัดกำลังไว้ก่อนครับมา ที่ซ้ายครับ หยอดกับช้อนเอาได้ครับยูน ต้องเอาข้ามมาก่อนครับวางครับ โอ้โหลูกนี้ ไม่เนียน ครับยูนตักขึ้นได้ครับ วางคืนครับ
พี่หลังตื่นเต้นอีกแล้ว แบ่ง
ดาวสายบุญสนใจเปล่าเหลี่ยมนี้
ดูนะครับดูพม่ากล้องนะครับ ดูนะครับนี่เป็นไง เห็นไหมวะเห็น
เอาเด็กหน่อยไปหน่อยนะว่ากวนหนาหลังเขา
ไปเอาเสื้อมาจากไหนเนี่ย
กรรมการทำไมให้เด็กมากวนหน้าเขากีฬากันอยู่
กีฬายังไม่พร้อมไงเขา
ไม่เด็กจะมากวนสนามเขาที่
เวลาขับรถจะโทรมานะบอกแกหน่อย
ห้าเท่ากันครับ อยู่ไทยประกันเสิร์ฟไหมครับ
เชียร์เขาเปล่าเดี๋ยววันที่แปดเขามาจะเชียร์ไหมเนี่ย วันที่แปด ไก่ชนนี่ไง ค่ายนี่เขามา
เปลี่ยนส่งครับ
บอกนะว่าวันที่เก้าวันที่เก้าเขาเตะใส่เสื้อซัมติงไป วันที่แปดนะไม่ใช่วันที่
ไปก่อน
ไปหลังครับ
อ๋อไม่ใส่เสื้อดีโอ้ย
อ๋อเห็นครับมองเห็น สกรูครับ ไปหลังเลยครับยูนขาอ่อนครับลูกนี้
เออน้ำใส่ตัวนั้นเลยนะ เอาก็เป็นตามมาเลยซีโอชนะใส่ซีโอ ไอเตยชนะเลยใส่เสื้อดำติงใช่ไหม
ห้าเท่ากันครับสูสีมาก
เร็วดิเร็วเร็วเร็ว ไปดิไม่โดนหรอกไปเลยเออตีไป
ไปยาวๆเลย
อ๋อฟาวไก่มนุษย์
แต้มสาม
หกต่อห้าครับ สวนมาครับ ห้าต่อหกครับไก่อนุชเสิร์ฟครับ มาครับหนึ่งสอง หยอดครับ
จะไปจะไปจับอะไรจะไปแบ่งนักกีฬาอีก
ผู้ใหญ่เขาคุยกันทำไมพี่เป็นคนนิสัยอย่างนี้
จะไปแบ่งนักกีฬาอีก
หกต่อห้า
นี่ดูดูไว้ดูไว้เบิร์ด
เอาครับ
แปรสวนแล้ว
โดดสวนครับ
ยาวไป ดีมาก
ไปหลังก่อนครับ พี่ก้องอย่าบัง โอ้ยเสื้อไก่ชนนี่
เท้าอย่าบัง
โอ้โหพักพักเล็ดออกครับ ห้าต่อหกครับ สายไปครับโดดสวนมา โอ้ยสวนมาอย่างนี้โอ้โห ตบขวาโดนสวนครับ อ่าครับยูนหมุนสามร้อยหกสิบองศา มาหลังครับ แทงซ้ายอ่าครับไก่อนุช วางขวาสวน โดนสวนครับสวนเอาครับตั้งแต่จะเหนื่อยครับ มาตรงตัว โอ้ครับน้ำหนักขีดครับ จังหวะแบบนี้ครับมันจังหวะเร่งไปในตัวอยู่แล้วครับ ครับระบบหายใจครับ
ได้สิ รับสองลอง
ขาเขอจะเริ่มอ่อนนะครับจังหวะวางก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างครับ
ลองไปสักพันหนึ่ง
ตียกให้พี่ก็ได้ ตียกให้พี่ ฝั่งนู้นสายยกมา สายนั่นแหละ ที่ชอบ
เหลี่ยมข้างๆมีไหม
อ่านเหลี่ยมแบบให้ ผ่านยกน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แอดมินกลับเร็วนะครับ
ชอบอ่านเหลี่ยมแบบ
เออเฮ้ยยังไงลูกแรกลูกสอง ลูกสามหยอดครับ
อ่านเหลี่ยม
โอ้ใจร้อนครับ
ชอบอ่านเหลี่ยมแบบยากๆแบบ
หมดแน่เลยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ขั้นเทพ เห็นไหมเวลาไปเตะกับคู่กับไอ้
เจ็ดต่อหกครับไก่อนุชนำอีกครั้งครับ
อ่านเหลี่ยมแบบ ผ่านยกก็บอกตาย
โดนสวนครับ ยังได้ครับ โดนสวนอีกครับ เอาครับไปอีกหนึ่งแต้มครับไก่อนุช
หมดแรงใครจะหมดก่อนแค่นั้นแหละ ใครจะหมดแรงก่อน
แปดต่อหกครับ โอ้ยครับแทงเข้าหัวครับ เก้าต่อหกครับ
ไอ้สนยกให้ไอ้สนยกให้ ไม่ตีแรกข้ามหัวพี่ยก
หมด
เก้าต่อหก หยอดขวาครับเอาครับยูนครับเริ่มเหนื่อยครับ แก้ไปก่อนครับ
ตั้งรับอย่างเดียวเลยเว้ยทำอะไรเขาไม่ได้ เออ
โอ้สวยงามครับลูกนี้ สิบต่อหกครับ
ยังไงล่ะไม่พอแบ่ง
สิบต่อหกครับ
ออกเอาร้านเลย
แทงตรงตัวครับเอาเลย ข้ามมาก่อนครับเฮ้ย โอ้โห ขึ้นแท่นแล้วครับขาอ่อนแล้วครับยูนไทยประกันครับ
ไม่พอแบ่ง ไม่พอแบ่ง ไม่พอแบ่ง
แต้มเดียวเกมนะครับ
สามคนเจ้แม่ที่เนี่ย
เฮ้ย ไปแล้วเขากลับบ้านไปแล้ว
เจ็ดต่อหกครับ
แพ้เหรอลูกมันแพ้แล้ว
วางขวาครับ แทงซ้ายครับ อ๋อครับ
ไปไล่ไป โอ้โหโดนล็อกหกเลยเหรอ
ฝั่งนี้ไม่ได้เสิร์ฟเลยไง หกต่อสิบเอ็ด
มาครับยุ่นไทยประกันเสิร์ฟครับ หกต่อสิบเอ็ด วางข้างหน้าซ้ายอีกแล้วครับขาอ่อน เอาขยับมาหนึ่งแต้มครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับสี่แต้มทันครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เล่นฝั่งไหนเล่นฝั่งไหน
เสิร์ฟต่อครับเจ็ดสิบเอ็ด หยอดครับ
วางได้วางได้
อืมเหลี่ยมบังคับครับต้องไปหลัง ที่ซ้ายครับ โอ้เนียนเกินครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ หยอดครับ รับไม่ทันเลยครับโอ้เสิร์ฟเสิร์ฟเหลี่ยมดีกว่าครับ เอาครับ แมตช์ตัดสินครับเป็นชัยชนะของไก่อ่อนนุชครับ สิบสองต่อเจ็ดแต้มครับ
มันมาดีมากเลยวันนี้ ดีมากเลย